แล้วดีกว่า เฮ็ดข้าวมันได้ขายเทื่อเดียวก็เบิด
ก็
บักพริกมันขายหลายเทื่อ การลดการลงทุนมันกะ บักพริกก็บ่ได้ลงทุนหลายเท่าข้าวดอก แต่ว่ามันหากันได้เก็บทุกเดือนน่ะได้เก็บดูสิบห้ามื้อก็เก็บเทื่อหนึ่ง ข้าวมันก็ขายเทื่อเดียวมันก็หมดไปเลย
บัดนี้การเก็บแต่ละเทื่อก็ได้ปริมาณจำนวนเงินหลายบ่แม่
แม่นไหม ก็เทื่อละสองหมื่นสามหมื่น
อันนี้คือบักพริก
คือบักพริกอะ
ข้าวเราล่ะแม่บัดนี้
ข้าวก็ขายเหมือนหน้าก็ได้อันสิบไร่ก็ได้ดอกสามหมื่น <laughs> แต่ว่าต้นทุนมันไปแล้วสองหมื่น <laughs> ขายเทื่อเดียวก็เบิดบ่ได้ขายอีกบัดนี้บักพริกบัด สิบห้ามื้อมาได้ขายอีกสิบห้ามื้อมาก็ได้ขายค่ะเดือนละสองเทื่อ
เฮ็ดแค่สองไร่
จ้ะ
ได้เงินแสน
แม่นจ้ะ
แต่ข้าวเฮ็ดสิบไร่
ได้เงินสามหมื่น
<laughs> ยังบ่นับทุนอีกบ่ติ
บ่
<laughs> นี่ครับนี่เอาฝากเบอร์ติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะแม่
ศูนย์แปดเก้าสองแปดสามห้าเจ็ดเก้าหกแม่กฐินจ้ะ
ครับผม พิกัดบ้านหยังครับแม่
บ้านคำเนียมหมู่แปดตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ไอ้ไม่ให้กินก่อนว่าบ่อยากก่อนว่า
นี่ กินแน่นี่ยังแซ่บบ่ยาย
คำเนียมหมู่แปดตำบลคำเนียมค่ะแม่กฐินค่ะ
อันนี้เขาปลูกบักพริกนี่คือพันธุ์อิหยังครับแม่
ตัวนี้เขาเอิ้นพันธุ์อัมพวาโก้ สีเขียวอัมพวาโก้
อืมเป็นพริกเขียว
จ้ะ
บาทนี้ราคาล่ะแม่เป็นไงครับช่วงนี้
ราคามันช่วงนี้มันลงราคา กะได้ยินแต่เพิ่นว่าสิบแปดบาท อัน นึกว่าตอนทำมาสิว่าราคาใหม่ก็บ่ฮู้ <laughs> เพราะว่ามันปั่นป่วนอยู่ราคาบักพริก
อืมครับผมบาทนี้อัน ที่เขามาอันรับจ้างเก็บนี่เขา คิดจักบาทครับแม่คิดราคายังไง
คิดให้เพิ่นโลละหกบาทถ้าราคาบักพริกขึ้นสูงถึงยี่สิบห้าบาทขึ้นไปก็คิดให้เพิ่นเจ็ดบาทแล้วแต่ราคาบักพริก
อืม แต่แต่ราคาบักพริก
จ้ะ
แม่ปลูกอันมาดนหรอบ่ครับหรือใช้ระยะเวลาดนบ่ในการปลูกบักพริกเฮานี่
ถ้าระยะที่ปลูกแต่เก่าแต่ก่อนนั่นกะโอ้ยจักสิว่าด้นละล่ะแต่ ยี่สิบปีที่ผ่านมา
อ๋อเฮาเฮ็ดอาชีพปลูกพริกนี่ประมาณยี่สิบปี
เป็นอาชีพเลย จ้ะ
มานี่อันปลูกครั้งหนึ่งนี่มันใช้ระยะเวลาการสิจะเก็บเกี่ยวดนบ่แม่จักเดือน
สิประมาณ จักเดือนล่ะเริ่มเริ่มต้นเก็บนี่คือเดือนธันวา
อืม
ธันวาก็สิฮอด พฤษภาเพราะว่าถ้า มันก็ต้องเอาออกนะเพราะว่าต้องเอาหญ้าให้งัวว่าซั่นเถาะ ถ้าตามมันนี่ก็คือแล้วแต่ต้นมันสิตายพุ่นล่ะ
งัว ครับผม
แล้วแต่เวลาระยะเวลามันสิตายพุ่นล่ะแต่ว่าหากต้องปั้นหญ้าให้งัวก็เลยได้เอาออกไว้
ครับผม มานี้เฮาปลูกจักไร่ครับแม่พื้นที่เฮาปลูกอยู่นี่
มันก็สิประมาณอยู่ สองไร่ละทั้งม้วนม้วนหมู่นี้น้ำพ่วงหน่อยๆน้ำหมู่นี้น้ำก็สิอยู่ในราวสองไร่
อ๋อ ประมาณสองไร่
จ้ะ ตังว่าเว้ยบ่ได้นับ
บ่ได้นับเลย
ลูกจ้างซ้ำ
บ่ได้นับลูกจ้างเลย
สิประมาณยี่สิบนี่ละ
ประมาณยี่สิบกว่า
จ้ะ มันก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสะดวกเพิ่นก็มาเพิ่นมานี่บางเทื่อก็ ยี่สิบขึ้นบางเทื่อก็บ่ถึงยี่สิบ
ครับผม อันนี้การดูแลยากว่าแม่การดูแลเฮา
มันก็ยากอยู่เพราะว่ามันสิมักเป็นโรคนะ
พริกเขียวนี่ อืม
หน่วยมันสิเป็นด่างๆกับมันสิเป็นบ่งเป็นหนอนเป็นเขียจังซี่นี่นะหน่วยมันสิด่าง
นี่บ่แม่อ๋อนี่บ่
นี่ละหน่วยมันลวกมันด่าง
นี่ คืออันปัญหามันก็คือมีมีหน่วยลวกหน่วยหยังสิ
หน่วยลวกจ้ะ เพราะว่าถ้าอากาศแดดมันก็สิเป็นเองมันถ้าอากาศบ่แดดมันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ครับผม อืมแต่ว่าเป็นบักพริกอันเก็บเขียว
เก็บเขียว
นี่ บ่ต้องเก็บแดงยาก
จ้ะ หน่วยแดงก็มีอยู่แต่ว่ามันก็เพิ่นก็ซื้ออีกราคาหนึ่ง
อืม
แต่ส่วนมากเพิ่นนิยมเก็บเขียวกันมันเก็บง่ายเก็บได้หลาย
เก็บได้น้ำหนักดีพร้อม
ได้น้ำหนักดีแล้วก็ได้เก็บเร็วกว่าสุก
ผุนป้าดผุนเบิ่งเอา <laughs> ประมาณยี่สิบกว่าถึงสามสิบ ลุ่มเก็บเลยอย่างเดียวเลยบัดนี้ โอ้ยผุนเต็มคุเลยบัดนี้ทั้งนี้ก็ได้ มือนึงได้จักกิโลครับแม่นี่เก็บแต่ละคนแต่ละคนนี่
ผู้ละสี่สิบห้าสิบผู้ละ
ขั้นต่ำ สี่สิบห้าสิบกิโล
ประมาณนั้นละ
ขั้นผู้ใดยอดฝีมือก็หกสิบเจ็ดสิบโล
แม่นแต่คันบักพริกดกๆหน่วยใหญ่ๆเพิ่นก็ได้หกสิบผู้ละ
ครับผมโอ้นี่ เห็นลมเต็มนี่มันเป็นหยังได้ดิ
นี่หอดคันโฮมหอมพอได้ตากแดด
ขั้นห่มไม่ได้ตากแดด นี่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดงานในห่มบ่แม่
จ้าเฮ็ดงานในโฮมเลย
ได้ยักโลแล้วแม่มื้อนี้ขออนุญาตนะครับจักหน่อยได้ยักโลแล้วครับแม่
โอ้ยมื้อนี้คือสิได้อยู่ดอกสี่สิบกับห้าสิบนี่ละ
โอ้ คูณเข้าไปคูณหกเข้าไป <laughs> คูณ
พูดหกแล้วค่ะ
เต็มถังสีเลย
จ้า ไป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 
พูละสี่สิบกิโลขึ้นมาสันต่อมือคูณเบิ่งเอา อืม
อากาศดีมันก็ดีนะอากาศบ่ดีมันก็เป็นไปมันก็เศร้าเองมัน
คูณครับ เตรียมซ่อนแห้ง
บางทีหน่วยมันออกมาสุดรุ่นมามันก็ดีมันก็บ่เป็นหยัง
ครับผมถือแดดขาเสือไปกับเศร้าเอง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ โอ้ย มุมนี้แห้งคักนะแม่เนาะ งานในโฮมเลยนี่ <laughs> คุณ จักลมจักยังเต็มเลยครับคุณเห็นงานในโฮมกัน ได้ผู้ละหกสิบโลผู้เก่งกับแปดสิบเห็นว่าผู้เฒ่าก็ได้สี่สิบโลนะแม่เนาะ
แม่น
ก็เสร็จเบิดมือเลยสี่สิบโลห้าสิบโลคูณเข้าไปคูณหกเข้าไปได้หลายร้อยเนาะแม่
ได้อยู่ผู้ละผู้ละ
ห้าสิบห้าหก
สามร้อยสี่ร้อยเงินผู้ละ
ครับผมต่อคน
ต่อคน
มือนี้ยี่สิบกว่าบ่ได้นับลูกจ้างเลยว่าสันแม่
<laughs> บ่ได้นับ
กินเขาอันร่วมกันได้หลายคนนี่สิเนาะ
แม่น
ให้ก็ลงแขกอันดำหน้าเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ลงแขกเก็บบักพริก โลละหกบาท ถูกครับ มันมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
ราคาลงก็ลงนำราคาขึ้นก็ขึ้นนำ
ครับผม นี่ครับเบิ้งบรรยากาศครับมื้อนี้ลงแขกเก็บบักพริก นี่ ช่วงขึ้นก็ขึ้นในการค้าเก็บช่วงลงก็ลงน้ำการค้าเก็บก็ได้ บักพริกขึ้นก็ขึ้นน้ำ บักพริกลงก็ลงน้ำ อ๋อซ่องอันซ่องไม้ครับผมซ่องเฮ็ดเกษตรผ้ารวยผมว่า เกษตรกรรมทำแล้วรวยนี่คือจังสิละนี่ ขายมือหนึงจักกิโลละแม่นี่จักตันละมือนี่ขายไป ห้าสิบแล้วบ่
ก่อนบางหันนี่ห้าร้อยโล
ห้าร้อยโลก็คูณสิบแปดเข้าไป
กับบ่ทันได้แล้วเบิดเนาะเพิ่นสิมาอีกรอบสอง
ครับ รอบสองก็สิแพงกว่ารอบแรกโอ้เป็นยังไงแม่ได้จักโลละแม่มือนี่
จังว่านี่ติ
ยังว่าได้เช็คเบิ่งได้สอบหนึงล่ะ
ได้ไปแล้วบ่แม่นสิได้หา
พูน
เกือบห้าสิบละบ่สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบไปละละ
สี่สิบกว่าแล้วเกือบห้าสิบแล้ว เต็มกระสอบเลยเต็มกระสอบแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักบ่แม่
แม่
กระบวก
ก็ถ้าแกมาเอาแล้วก็สั่ง
น้ำหนักไว้ ครับอืม พูน ยังไงแม่ทำงานในหล่มสบายดี
บ่เฮ็ดอยู่
งานสบายพอเห็ดอยู่ <laughs> พูน เก็บเอาเก็บเอา นี่ ง่ายนะแม่เนาะ มือหนึ่งพูละสี่สิบห้าสิบโล
หกสิบพุ่นละ
ห้าสิบหกสิบต่อมือเนาะเฉลี่ยแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ทั้งสีบ่ครับ
ค่ะ
ผุนทั้งสีของใหญ่ทั้งผุน
ฟังสีละ
โอ้
เออจังหน่อยคำก็จะได้ดอกค่ะ
เพื่อจะหอดคำ คือว่าลมคือเพิ่นแม่ย่าย
โอ้ย พุ่นเพิ่นจะสิอ้ายเพิ่นมันยังไล่หนีอยู่พุ่นล่มก็ได้
ยาย ยายย่านเสียเวลา
อืม
ย่านเสียเวลา
<laughs> ยับ
ย้ายล่ม
ยับลมแล้วมันเสียเวลา
ขี้ข้านยับล่ม
จ้า
นี่ เก็บปั๊บปั๊บเลยวิธีเก็บ
จ้า
นี่
จ้าเก็บก็ยากบ่ยากให้ยากก็บ่ยากดอก
เก็บง่ายๆนี่
จ้า ง่ายง่ายง่าย
เก็บปั๊บปั๊บไปโยนใส่ในถังสี
จ้า
คุณ
ของของง่ายง่าย <laughs> ของง่ายๆค่ะของง่ายๆ
<laughs> ของง่ายๆเก็บง่ายๆของง่ายๆ
ค่ะของง่ายๆเก็บง่ายๆ
ส่วนมากก็แรงงานอยู่ หมู่บ้านเขาเลยบ่ครับ
แม่นคนบ้านเจ้าของเอง
คนบ้านเดียวกัน
เบิดได้นี่
ครับขนาดมากบ่เบิด
จ้าขนาดมาบ่เบิดได้นี่ซื้อเบิดหลายกว่านี้เบิ่งกูเมื่อกับเมื่อละหมูออกลูกออกเต่าแซวอยู่นั่น
โอ้ย หมูออกลูกกับเมื่อ
หมูออกลูกบ่มีผู้เอาหลานผัดว่า
หมูออกลูกอุ้ยพอล้านล้านกับไข่
ครับ
นี่แซวซะอยู่ คนลาป่วยกันหลายมื้อนี้
ขนาดลากป่วยไปก็ยังหลายอยู่
เอาเอาจังหวัดเอ็นเขาเกลือง
เก็บเอาพริกจนเอ็นเขาเกลือมาดิ
โทกหลายเด้
โทกหลาย
ดึงคู่มือดึงไป
เห็นทั้งหลังกับพ่อมันปะ ฟังแต่เสียงกับพ่อมันปะ อืม ปวดเบิ่งเอาคนปาด เต็มอาญาเลย เดี๋ยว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 เบิ่งบักพริกเหรอครับ คุณ
มันมองง่ายมันมีแต่เหงื่อ
โอ้ย ต้องเอาอันถังสีมาเพิ่มเลยนี่เต็มแล้วครับ
เต็มเพิ่นก็เทใส่สอบ
อืม
ไปกะเอาใหม่
เต็มแล้วก็เทใส่สอบนะครับ มันซ่อนได้บักพริกเพิ่นนะครับเนาะโอ้ย
หมดสวยสวยหมด
ขากแห้ง
หมดสวยคือสวย
พาไปทางยายจันแน่
ป้าซ่อนแต่บักพริกหลายหัวหน้าอันซ่อนผู้เก็บแน่ไม่แต่
มันซ่อนผู้เก็บน้ำเนี่ยไม่ได้ผู้งามๆมีแต่ผู้งามๆเนาะครับเนาะ
จังสิมีน้ำใจสันตัว จ้าก็ว่าสัญญาติล่านี่
คุณ คุณ
มีแต่บักพริกสวย
มีแต่ผู้งามๆเก็บบักพริก
ถ้าผู้เก็บบักพริกสิจะหายแล้วยอมแต่บักพริกสวยอยู่นี่
คนเก็บก็งามเหมือนกันล่ะครับ คุณ เต็มถังเลย คนเก็บก็งาม
ต้นเก็บก็งามบักพริกก็งามมัน
บักพริกก็งาม
มีกำลังใจเนาะหัวหน้าเอ้ย
ซิมฟรีพ่อมันได้บักพริกนี่ดิ
ให้ซิมฟรีอยู่
ซิมฟรี คุณ นี่เก็บแล้วก็เทใส่บัดนี้ ใส่กระสอบ เทเบื้องใบ คุณ เต็มเลย มีแต่ผู้สาวมาเก็บเต็ม
ขอบคุณค่ะ
แต่ผู้สาวมีแต่วัยรุ่นแล้วเนาะรุ่น
มีแต่วัยรุ่น
ไปอ้ออ้อ
รุ่นกำลังอยากได้
กำลังอ่อๆเลย
อ้ออ้อ
มีแต่ผู้สาวเบิดเลยนี่
ครับ
กำลังปรุงก็มีผู้ปรุงเต็ม
อืม
อันนี้ก็มีผู้ล่ำพระท่านได้ปรุงก็มีแก้วก็ได้กำลังปรุงก็มีผู้ปรุงเต็มปากแล้วก็มี
อืม แขวกำลังโป่งก็มีบ่ครับ
ค่ะ
มีแต่ผู้สาวแขวกำลังโป่งใหม่ก็มี
สาวกำลังเขียวปรุง
กำลังแขวโป่งใหม่นี่ครับ อันนี้
หามือ
สิบห้ามือเก็บ เทื่อหนึ่ง
จ้ะเดือนละสองเทื่อ
เฉลี่ย เดือนหนึ่งเก็บได้สองเทื่อก็เฉลี่ยแล้วประมาณตันหนึ่งถึงสองตัน
ก็ประเทื่อละ
เทื่อละอืม
เทื่อละตั้นตั้นกว่าๆ
ครับผมโอ้
บางเทื่อก็สองตัน บางเทื่อก็บ่ถึง
ครับผม
เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยกิโลนี่ครับแต่ว่าบักพริกเข้าประมาณสองไร่
จ้ะ ก็ประมาณนี้ละทั้ง
ประมาณสองไร่
ต้นนั้นต้นนี้เนี่ย
ครับผม สวนบักพริก ใครมาซื้อนาสวนให้แพงกว่านี้ ให้เกินสิบแปดบาทนี่มาโลด
นาสวนแล้วก็เงินสดพร้อม
เงินสดพร้อม
เก็บก็อยากได้เงินสดคือกัน
ผู้เก็บก็อยากได้เงินสดด้วยกัน
แม่นเก็บแล้วก็บ่ได้เงินสดก็มี
แต่
สามมื้อจังได
มาแต่เช้าเลยบ่ครับแม่
มาแต่เช้าจ้ะ
อืมวันนี้ได้ยักกระสอบแล้วครับ
นั่น
ประมาณสี่สิบกระสอบว่าซะละ <laughs> นี่เต็มสอบ คุณ
ได้ซ้ำนั่น
นี่เป็นแบบว่าอัน ต้องแขกเก็บบักพริก นี่เต็มกระสอบกระสอบ
งานสมัครเล่นงานง่ายๆงานบ่ได้ใช้สมอง
งานง่ายๆงาน งานบ่ได้ใส่สมอง
บ่ได้ แม่น
ไม่ได้ผู้สาวพร้อม
แม่น
ผู้บ่าวคือว่ามีผู้ได้ผู้สาว
นี่แต่ผู้สาวสาวหนึ่งเนี่ยผู้งามงาม
ผู้บ่าวมันบ่ทน
อืมผู้บ่าวบ่ทน
อยู่หมู่
มันบ่ทนผู้หญิงดอกผู้บ่าว
บ่คือบ่คือผู้สาวสันมาเก็บ
เนาะ
มีแต่สิบเจ็ดสิบแปดนั่นกับผู้สาวมีแต่ผู้สาวล้วนนะครับนี่นี่นี่
เอาเมื่อ
คุณถ้าคุณ ผู้สาวเลือดหน่อยคุณครับใหญ่หรอ
ผู้สาวเหลือหน่อย
ครับผมนี่
จ้า
มันหมุนเหลือหลายเขาก็สอบได้บ่เนี่ย
คุณครับ นี่ มีแต่ผู้สาว
อยากเก็บพริกก็มาเด้อ
รับสมัครเก็บบักพริกพร้อม
แล้วป้อที่ป้อโตมาลงหม่องนี้ละ
รับสมัครแต่ผู้สาวพร้อม
ผู้สาวรุ่นอ้อๆเด้อ
<laughs> ครับป้าโปรดเก็บของแห้ง นี่
โอ้ยละยาสาได้นี่มันไหวบ่แม่นคักกว่านี้
ใส่ใส่บ่ครับ แม่นบ่ครับ โอ้นี่ท่อน้ำ ต้องหดอันมือสองมือหดเท่านึงบ่ครับ
บ้ามือบด
บ้ามือหดนี่ครับ
ถ้าอากาศมันร้อนแห้งกะบดต่อต่อเนื่องกันแน่
ครับผมช่วงนี้อากาศร้อนแห้ง
อากาศมันร้อนแห้ง
นี่ โอ้ รุ่นพิเศษ <laughs> คุณยาย ผู้สาว
เออเพิ่น
โอ้นี่นี่ยิ้มใส่กล่องแน่ว่าสั่น อายุหลายปานใดยายอายุ สิบเก้านี่บ่หรือเท่าไหร่
เออ สิบแปด
เอาอายุหลายปานใดครับอายุจริงเขา
เขาเจ็ดแปดปีนี่
เจ็ดสิบแปดปีนี่โอ้ยังแข็งแรงเนาะครับเนาะ
ยายก็มาประชันละมากับหมู่
แต่มาออกกำลังกายมาเห็นหมู่เห็นพวก นี่ ผู้สาวครับ <laughs> นี่เก็บไปเรื่อยๆมือหนึ่งเก็บไปเก็บมาก็สิได้สี่สิบห้าสิบโลคือเพิ่นอยู่บ่ครับ
แม่ แม่น
พอได้อยู่เนาะ
เออ
พอได้อยู่นี่ครับ
สองมือได้จีดอกครับ
สองมือได้อยู่เท่านึงนี่ เจ็ดสิบแปดแล้วครับอายุจริงอายุปัจจุบันสิบเก้าปี <laughs> นี่ครับ แข็งแรงแห้ง เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่ง ใครก็นอนเว้นอยู่บ้านอยู่ว่าสัน ได้เงินพร้อมบ่ได้ใส่หมองยากคนว่า อืม รับสมัครด่วน เหลืออีกเยอะบักพริก มีหลายสวนเบิดสวนนี่ก็ไปสวนใหม่ยังสิบ่ครับ
มีทุกมื้อ
มีทุกมื้อ
จ้ะ
ไผขยันหลายก็ได้หลาย
แม่นจ้ะ
ไผบ่หยุดบ่เศร้ากลางคืนรับสมัครเก็บเพื่อนบ่กลางคืนก็เก็บอยู่บ่
บ่ให้เพิ่นพักผ่อน <laughs> เก็บแต่กลางเว้นก็พอละยาวต่อกลางคืน
พักผ่อนซะ เก็บ เก็บแห้งไว้ซะ
เก็บแห้งไว้ถ้าเก็บในกลางเว้นนั่นล่ะอย่าเก็บดอกกลางคืนไว้ถ้าพักผ่อนซะ
พักผ่อนซะโอ้ท่านี้ดีนะครับนี่
ก็ยังว่ามันดูก็สั่นเดี๋ยวมันดู
อุ้ย คักแห้งคักแห้ง โอ้ย ปวน อ๋อเนาะอันนั่งทั้งเลยตัวนี้
อืม
เอาบ่นั่ง
โอ้สำบายแห้งตัวนี้
มันบ่แม่นมันยืนบ่ได้
มันเจ็บแอว แต่ละมีทั้งถังมีทั้งโต๊ะนั่งพร้อม
มีทั้งถังมีทั้งเก้าอี้นั่งนะครับ
แม่น
อยู่ในดงบักพริกบักพริก เขียวซุกเขียว
แม่นบักเขียว
เพื่อนบักพริก <laughs> ลงซื้อพริกเหรอ
พริกเขียว
บักพริกเขียวเอิ้นง่ายๆครับ
เก็บบักพริกเขียว แต่บักพริกเขาเอิ้นบักซุ่มบักพริกฮอต
สิบห้ามื้อเขาสีดแค่เทื่อเดียวเท่านั้นนี่คือเก็บออกอะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็ฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนให้ก็คือพุ่นละเก็บออกอีกจังค่อยฉีดอีก
สิบหามือเก็บเป็นหนึ่ง
ฉีดเทื่อเดียว แม่น
เก็บเรียบร้อยก็ใส่ปุ๋ยทั้งทั้งหากแล้วก็ฉีดยาบำรุงแน่
ทั้งหากแล้วก็ฉีดบำรุงทั้งใบทั้งปุ๋ยเกล็ดทั้ง ยาฆ่าแมลงนี่ล่ะ
ครับผม
ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงถ้าบ่ฉีดก็บ่ได้เพราะว่าเพลี้ยถ้าได้ลงแล้วก็คือใบหล่นใบขุก็เฮ็ดเอาบ่ได้
ครับอืม
ต้องฉีด
ที่ได้ก็เก็บเอาอีก
ฉีดแล้วก็เก็บขึ้นมาใหม่แบบนี้อีกเก็บเบิดแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีก
โอ้ นับเที่ยวได้บ่ว่าอันมันได้จักเที่ยวครับต้นหนึ่ง เฮาเฮาแบบว่าเฮาเฮามันใจได้จักรอบนี่นะครับ
บ่เคยได้นับจักเทื่อ
บ่ได้นับเลยเป็นสิบขึ้นพุ่นบ่ครับ หรือเกิน
สิประมาณพุ่นล่ะประมาณสิบอยู่ดอก
อืม สิบห้ามื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
เพราะมัน มันได้เดือนหนึ่งเก็บสองเทื่อเนาะ
ครับ
หมุนเวียนเก็บ เงินตัวที่เก็บไว้ต้นเหลือจากซื้อกินก็หมดคือเก่า <laughs> มันเลยบ่ได้เก็บ
เก็บแล้วเพิ่นจ่ายเพิ่นจ่ายเงินสดให้ก็ไปซื้อกินเบิดเลย
แม่น
อืมนิ้วเครื่อง นี่เดินระบบท่อไว้ก็เอาสายยางต่อไปเอานี่ โคตรง่าย
บ่ได้ดึงใกล้ดึงผู้เดียวก็ได้
ครับผมเฮ็ดง่ายๆ
พริกมันขายหลายเถื่อ การลดการลงทุนมันกะ บักพริกก็บ่ได้ลงทุนหลายเท่าเขาดอก แต่ว่ามันหากันได้เก็บทุกเดือนได้เก็บดูสิบห้ามื้อก็เก็บเทื่อนึง เขามันก็ขายเทื่อเดียวมันก็เมิดไปเลย
อันนี้การเก็บแต่ละเทื่อก็ได้ปริมาณจำนวนเงินหลายบ่แม่
แม่นนะ ก็เทื่อละสองหมื่นสามหมื่นค่ะ
อันนี้คือบักพริก
คือบักพริกอ่ะ
เขาเฮาละแม่บัดนี้
เขาก็ขายเหมือนหน้าก็ได้อันสิบไร่ก็ได้ดอกสามหมื่น <laughs> แต่ว่าต้นทุนนั่นไปแล้วสองหมื่น <laughs> ขายเทื่อเดียวก็เบิดบ่ได้ขายอีกบัดนี้บักพริกบัด สิบห้ามือมาได้ขายอีกสิบห้ามือมาก็ได้ขายค่ะเดือนละสองเทื่อ
เฮ็ดแค่สองไร่
จ้ะ
ได้เงินแสน
แม่นจ้ะ
แต่เขาเฮ็ดสิบไร่
ได้เงินสามหมื่น
<laughs> ยังบ่นับทุนอีกว่าติ
บ่
<laughs> โอ้ยนี่ครับนี่เอาฝากเบอร์ติดต่อไปอีกครั้งหนึงนะแม่
ศูนย์แปดเก้าสองแปดสามห้าเจ็ดเก้าหกกฐินจ้ะ
ครับผม พิกัดบ้านหยังครับแม่
บ้านคำเนียมหมู่แปดตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ
เอานี่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมสวัสดีครับ
อ่า ค่ะ